สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆทำเมนูทำง่ายอีกหนึ่งเมนูค่ะ นั่นก็คือขนมหัวเราะนะคะ คลุกงาหอมๆนะคะ วิธีการทำไม่ยุ่งยากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ค่ะ เริ่มต้นนะคะ เราใช้ไข่ไก่นะคะ 2 ฟองค่ะ ใส่ลงในชามผสม เพื่อนๆจะใช้เบอร์อะไรก็ได้ค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย 130 กรัมค่ะ ตามด้วยเกลือเศษ1/4ช้อนชาค่ะ และกลิ่นวานิลาอีก 1 ช้อนชาค่ะ ตามด้วยน้ำมันดอกทานตะวัน 45 กรัม อันนี้เพื่อนๆจะใช้เป็นเนยละลายก็ได้ น้ำมันรำข้าว น้ำมันคาโนล่า น้ำมันมะพร้าวก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันค่ะ ค่ะ เราก็คนให้น้ำตาลทรายเขาละลายให้มากที่สุดค่ะ ค่ะ ให้ได้ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นพักไว้สักครู่หนึ่งค่ะ มาดูในส่วนของของแห้ง เราใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ 320 กรัม ผงฟู 1 ช้อนชาครึ่งค่ะ หลังจากนั้นเราก็คนให้เข้ากันสักนิดนึงค่ะ ค่ะ แล้วเราก็ร่อนในส่วนของของแห้งใส่ลงในชามผสมนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราร่อนเสร็จแล้วนะคะ เราก็ค่อยๆตะล่อมนะคะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ ค่ะ เราก็ใช้ตะกร้อคนไปเรื่อยๆ จนกว่าจะไม่สามารถใช้ตะกร้อคนได้นะคะ ก็เปลี่ยนมาใช้มือนวดค่ะ เวลานวดนะคะ เพื่อนๆนวดเบาๆมือนะคะ เราจะไม่กดลงไปแรงนะ แต่ว่าจะนวดให้ส่วนผสมทั้งหมดเขาเข้ากันดี ไม่ให้เห็นเป็นเม็ดแป้งสีขาวๆนะคะ ค่ะ เราจะไม่กดเขาจนแรงเกินไปนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ให้เขาเข้ากันได้ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วล่ะค่ะ หลังจากนั้นเราคลุมผ้าแล้วพักไว้ประมาณ 20 นาทีค่ะ เมื่อครบ 20 นาทีแล้วนะคะ เราก็เปิดผ้าออกค่ะ ก็จะได้เนื้อประมาณนี้ หลังจากนั้นเพื่อให้ขนาดชิ้นของขนมของเราเท่าๆกันนะคะ เราจะใช้เป็นช้อนตวงแบบนี้ตักค่ะ เพื่อนๆจะใช้เป็นช้อนกินข้าวก็ได้ ช้อนชาที่เราชงกาแฟก็ได้ค่ะ ค่ะ ก็ตักขึ้นมาขนาดให้ ใกล้ๆกันนะคะ ให้ขนาดใกล้เคียงกัน หลังจากนั้นเราก็ปั้นเป็นก้อนกลมตามภาพเลยค่ะ ค่ะ เมื่อได้ก้อนกลมแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำไปเรียงในถาดไว้ค่ะ เราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ทำจนเสร็จเลย ค่ะ เราก็ตักขึ้นมา แล้วก็ปั้นเป็นก้อนกลมนะคะ พยายามปั้นให้เขาเนียนๆนิดนึงนะคะ แล้วเราก็มาวางเรียงในถาดค่ะ ค่ะ เมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปคลุกงากันค่ะ ก่อนที่จะคลุกนะคะ เราจะตักชิ้นโดนะคะ มาจุ่มในน้ำเปล่าก่อนค่ะ เพื่อที่ว่าจะให้งาเขาติดได้ง่ายนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็นำมาคลุกงาค่ะ ค่ะ คลุกเสร็จแล้วนะคะ พยายามปั้นเขานิดนึงค่ะ กดงาลงไปนิดนึงนะคะ ให้งาเขาติดชิ้นขนมนะคะ ไม่เช่นนั้นเวลาทอดเนี่ย เดี๋ยวงาเขาลอยหมดนะคะ ค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็นำมาเรียงไว้ในถาดค่ะ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ตักชิ้นโดขึ้นมานะคะ แล้วก็นำมาคลุกในน้ำนิดนึงค่ะ หลังจากนั้นก็นำมาคลุกในงาของเราค่ะ เพื่อนๆจะใช้เป็นงาดำงาขาวก็ได้นะคะ แต่ส่วนใหญ่เขาจะใช้เป็นงาขาวเนาะ หรือว่าจะผสมเป็น2สีก็ได้ค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ค่อยๆปั้นนะคะ กดงาเขาให้จมลงไปที่ชิ้นขนมนิดนึงนะคะ จมลงไปที่โดเรานิดนึง เพื่อที่ว่าเวลาทอดเนี่ยงาเขาจะได้ไม่ลอยหมดนะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้วล่ะค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เพื่อให้ขนมหัวเราะของเราเนี่ยเขาแตกออกมาสวยงามนะคะ เราจะใช้วิธีการผ่าแบบนี้ค่ะ ค่ะ ผ่าเขาบังเขาแบบนี้นะคะ ค่ะ ทำตามภาพเลย เดี๋ยวเวลาเราทอดนะคะ หรือว่าเวลาเราอบเนี่ยขนมเขาจะแตกออกมาสวยงามนะคะ ค่ะ เราก็ทำจนเสร็จเลยค่ะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะไปทอดกันค่ะ เรานำน้ำมันนะคะ ใส่หม้อตั้งไฟปานกลางค่ะ พอน้ำมันเขาเริ่มร้อนนะคะ เราก็นำขนมลงทอดได้เลยค่ะ ค่ะ เราก็นำขนมนะคะ เรียงลงไปในหม้อทอดเลยค่ะ ค่ะ เราก็ทอดด้วยไฟปานกลางนะคะ ค่อนไปทางอ่อนนิดนึงนะคะ แต่ว่าอย่าอ่อนมากนะ เดี๋ยวเขาอมน้ำมันนะคะ ทอดไปเรื่อยๆ จนกว่าขนมของเราจะออกเป็นสีเหลืองทองแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็ใช้ได้แล้วล่ะค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำขึ้นพักบนกระชอนแบบนี้ค่ะ ให้เขาสะเด็ดน้ำมันนะคะ ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราไม่บั้งนะคะ ไม่ผ่าเขานะ เขาจะไม่แตกสวยงามแบบนี้นะคะ เขาก็จะแตกเป็นชิ้นใหญ่บ้าง ชิ้นเล็กบ้างนะคะ ค่ะ อันนี้เราก็ไปพักให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ อีกแบบหนึ่งคือแบบอบนะคะ เราจะอบนะคะ ด้วยอุณหภูมิ 170 องศาเซลเซียส ประมาณ 20 นาทีค่ะ หรือจนกว่าเขาจะเหลืองสวยนะคะ อันนี้เออบประมาณ 20 นาทีนะคะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เลยค่ะ สำหรับเนื้อสัมผัสนะคะเขาจะไม่ค่อยต่างกันนะคะ เนื้อขนมออกมาจะคล้ายๆกัน เพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าที่เรานำไปทอดเนี่ยก็จะมีความชุ่มฉ่ำของตัวน้ำมันนะคะ ค่ะก็หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆนะคะสำหรับสูตรนี้ทำได้ง่ายๆเลยทำกินหรือว่าทำขายก็ได้นะคะ ได้ทั้ง2แบบทั้งแบบทอดแล้วก็แบบอบเนาะค่ะก็หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆนะคะหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดติดตามและกดกระดิ่งทั้งทางช่องทาง YouTube และช่องทาง Facebook Page Krua Maenai หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ